เคยสงสัยกันไหมครับว่า เวลาที่บริษัทใหญ่ ๆทำอะไรผิดกฎหมายขึ้นมาเนี่ย ใครกันที่จะต้องเป็นคนไปขึ้นศาล เรื่องนี้มีแง่มุมทางกฎหมายที่น่าสนใจมากเลยนะครับ แล้วก็ใกล้ตัวกว่าที่หลายคนคิด วันนี้เราจะมาเจาะลึกประเด็นนี้กันครับ ว่าเมื่อบริษัทหรือที่ในทางกฎหมายเรียกว่านิติบุคคล ถูกฟ้องเป็นคดีอาญาเนี่ย มันจะเป็นยังไง เอาล่ะครับ คำถามแรกที่ต้องตอบกันเลยก็คือ พอมีคดีเกิดขึ้นกับบริษัทปุ๊บ ใครคือคนที่จะต้องไปปรากฏตัวที่ศาล จะเป็น ซี อี โอ หรือเปล่า หรือว่าเป็นกรรมการบริษัท ใครกันแน่ที่ต้องไปรับหน้าในกระบวนการยุติธรรม ก่อนจะไปถึงคำตอบได้เนี่ย เราต้องมาทำความเข้าใจกันก่อนครับว่า ในมุมมองของกฎหมายแล้ว บริษัทเนี่ยมันคืออะไรกันแน่ ในทางกฎหมายนะครับ บริษัทมีสถานะพิเศษที่เรียกว่านิติบุคคลครับ พูดง่ายๆก็คือกฎหมายมองว่าบริษัทเนี่ยเป็นเหมือนคนอีกคนหนึ่งเลยนะคะที่มีสิทธิ์ มีหน้าที่ แล้วก็สามารถถูกฟ้องร้องเป็นจำเลยได้ด้วยตัวเองเลย คือแยกขาดออกมาจากตัวตนของคนที่เป็นเจ้าของ หรือเป็นผู้บริหารไปเลย โอเค พอเราเข้าใจแล้วว่าบริษัทเป็นเหมือนคนที่ถูกฟ้องใช่ไหมครับคำถามต่อมาก็คือ แล้วศาลจะติดต่อกับคนที่มันไม่มีตัวตนจริง ๆ จับต้องไม่ได้แบบนี้ได้ยังไงล่ะครับ ตรงนี้แหละครับที่เอกสารสำคัญอย่างหมายเรียกเนี่ยเข้ามามีบทบาท แล้วหมายเรียกเนี่ยเขาไม่ได้ส่งไปรษณีย์ไปที่ตึกออฟฟิศเฉยๆนะครับ แต่เขาจะระบุตัวเลยว่าต้องส่งถึงใคร ซึ่งก็คือผู้จัดการหรือผู้แทนของบริษัทที่ถูกกำหนดเอาไว้นั่นเอง และนี่คือหัวใจสำคัญเลยครับ ต้องย้ำตรงนี้เลยว่า คนที่ไปศาลเนี่ยเขาไม่ได้ไปในนามของตัวเองนะ แต่ไปในฐานะตัวแทนเท่านั้น เป็นเหมือนปากเสียงให้กับบริษัทในกระบวนการทางกฎหมายครับ ทีนี้มันก็ต้องมีคำถามต่อมาสิครับว่า เอา้า แล้วถ้าเกิดว่าตัวแทนคนนั้นเกิดเบี้ยวขึ้นมา ไม่ยอมไปศาลตามหมายเรียกล่ะ จะเกิดอะไรขึ้น กฎหมายจะไปบังคับให้เขามาศาลได้ไหม หลายคนก็คงคิดในใจว่าแง่ละก็ต้องได้สิ ไม่งั้นกฎหมายจะศักดิ์สิทธิ์ได้ยังไง แต่เชื่อไหมครับว่าคำตอบจริง ๆ เนี่ย มันมีรายละเอียดที่แบบโอ้โห น่าสนใจมากซ่อนอยู่ คำตอบก็คือ ได้ครับทำได้จริง ๆ ถ้าตัวแทนเพิกเฉยต่อหมายเรียกเนี่ยนะครับศาลมีอำนาจสั่งออกหมายจับผู้จัดการหรือตัวแทนคนนั้นได้เลย เพื่อบังคับให้มาศาลให้ได้ แต่เดี๋ยว เดี๋ยวก่อนนะครับ อย่าเพิ่งคิดว่าเรื่องจะจบง่ายๆ ถึงจะออกหมายจับได้ก็จริง แต่นี่แหละครับ คือจุดพีคของกฎหมายข้อนี้เลย มันมีข้อจำกัดที่สำคัญมากๆอยู่ครับ คือถึงแม้ว่าเจ้าหน้าที่จะมีหมายจับอยู่ในมือแล้วก็ตามเนี่ย กฎหมายขีดเส้นใต้ตัวโตๆเลยครับว่าอำนาจของหมายจับฉบับนี้มีไว้เพื่ออะไร และที่สำคัญกว่าคือ เอาไปทำอะไรไม่ได้บ้าง และไอ้สิ่งที่ทำไม่ได้แบบเด็ดขาดเลยก็คือ จะเอาเรื่องการประกันตัว หรือที่เราเรียกกันว่าปล่อยชั่วคราวเนี่ยมาใช้ไม่ได้ จะเอาตัวไปขังก็ไม่ได้ แล้วก็เอาไปจำคุกยิ่งไม่ได้เข้าไปใหญ่เลยครับ แล้วเรื่องนี้ไม่ใช่การตีความมั่วๆนะครับ เพราะว่าในตัวบทกฎหมายเนี่ยเขาเขียนเอาไว้ชัดเป๊ะเลย ซึ่งมันก็สะท้อนให้เห็นเจตนาของกฎหมายได้ดีมากๆเลยว่า เป้าหมายของการจับกุมครั้งนี้เนี่ยคือต้องการแค่พาตัวแทนมาที่ศาลเพื่อให้กระบวนการพิจารณาคดีของบริษัทมันเดินหน้าต่อไปได้ ไม่ใช่การลงโทษตัวบุคคลที่มาทำหน้าที่เป็นแค่ผู้แทน เอาละครับ เพื่อให้เห็นภาพรวมทั้งหมดได้ชัดเจนแจ่มแจ้งกันไปเลย เรามาสรุปกันอีกสักทีนะครับ ในเรื่องนี้เนี่ยเราจะเห็นว่ามีตัวละครอยู่ สอง บทบาทที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงเลยนะครับ ฝ่ายแรกคือบริษัท ซึ่งเป็นจำเลยตัวจริงเสียงจริง ต้องรับผิดชอบผลทางกฎหมายทั้งหมดไป ส่วนอีกฝ่ายก็คือผู้แทนที่เป็นเหมือนเอ่อคนส่งสารเป็นแค่ปากเสียงให้บริษัท ซึ่งกฎหมายก็ให้ความคุ้มครองไว้อย่างชัดเจนเลยว่า จะมาถูกขังหรือจำคุกแทนบริษัทไม่ได้เด็ดขาด ถ้าจะเปรียบเทียบให้เห็นภาพชัดๆ เลยนะครับ กฎหมายเนี่ยเขาใช้ตัวผู้แทนเป็นเหมือนยานพาหนะ เพื่อที่จะนำพาบริษัทเข้ามาสู่กระบวนการในศาลให้ได้ แต่ตัวคนขับหรือก็คือผู้แทนเนี่ยจะไม่ถูกยึดรถ หรือถูกจับเข้าสังเตไปพร้อมกับคดีของบริษัทด้วย แน่นอนครับว่าสิ่งที่เราคุยกันวันนี้เนี่ยมันเป็นแค่ขั้นตอนหนึ่งในกระบวนการทางกฎหมายที่ซับซ้อนเท่านั้นเอง แต่มันก็จุดประกายให้เราคิดต่อไปถึงคำถามที่ใหญ่กว่านั้นมากๆเลยนะครับว่า แล้วขอบเขตความรับผิดชอบส่วนตัวของผู้บริหาร กับความรับผิดชอบของบริษัทเนี่ยเส้นแบ่งที่แท้จริงมันอยู่ตรงไหนกันแน่ อืม เป็นประเด็นที่ซับซ้อนแล้วก็น่าติดตามมากๆเลยครับ